โอ้ยโอ้ย
Last player standing.
ตายแน่ไม่รอด
ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยเจอคนไทยอีกแล้วไอ้เหี้ยแพ้แร่เลย
แปลกมาก
วันนี้จริง
อ้างไว้ก่อน
หนูว่าแอสตาเขาเล่นซีว่ะวิ
เยอะ
เราล่อเขามา
อุ้ย เดินยิงอย่างนี้ได้เหรอลบ55ไอ้ อะไรอ่ะ ไปเลย
เฮ้ย เขาหลอกหลอกหนูอะ
Last player standing.
กระลาดกระลาด
30 30
เกมแล้วฟ้า กูบอกแล้วก็มึง
เฮ้ย ดึงดึงดึง
โคตรสไนเลยมันจะมีใครดันมา
Last player standing.
ไม่แต่ถ้าเกิดเป็นมึงฆ่ามึงได้คนเดียวก็
สไนอ่ะสไน
ใครเขาจะมา skill หน้าเอ
What's so special about that Killjoy's?
โอ้ทีมดังสไนอ่ะ
They're called eyes.
โอ้
เขาดันซีเขาดันซี
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยกระลาดดันออกมาแล้ว
อุ้ย โอ้ย
เฉยวิก
พี่กระดาษเอามาแล้ว
เฮ้ยเขาดันเอ
Spike drop.
โอ้เป็นล้านเลยเชี่ยกูตาย
I've got your trail.
อุ้ย
อุ้ยหลัง
หัว
หลังบ้องขวา
โอ้ยโอ้ย
Last player standing.
ตายแน่ไม่รอด
ช่วยหนูด้วย
ไปจริง
อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นมึงอยู่แล้วนะ
เอาแล้วปล่อยที่ตึงมาแล้ว
มึงไป
ไม่รอดไม่รอด
เออ
โอ้มีทีมด้วยว่าเกลียด เกลียด สไนเขาสไน
หนูว่าเราต้องทำได้ว่ะหนูว่าเขาดัน A กับดัน C ใช่ป่ะเราดันตรงกลางไปเลย
ดันเอดันเอเขาดันกันละเลย
ใช่ไหม
Our spike's down.
Spike down.
ขอฉันหน่อย
ออกมาตอนไหนวะ
เฮ้ย
ขอ
โดนมีดแน่โดน เหี้ยเลยเหี้ย เลยแม่งไม่สนุกเลยว่ะไอ้เหี้ย
ใส่ร้ายนะอุ้ยเขาด้านเอเขาด้านเอ อุ้ยพี่บอ
<laughs>
พี่บอ
มองไม่เห็นเลย
Spike down. Attacker spawn. Last player standing.
ช่วยหนูด้วย
ที่ปัดนี้ไม่ต้องถามเยอะหรอก
เขาส่งบีทกับไอ้สกายและเจตออกมาล่าเรา
งั้นเราต้องหาแสงก่อน ถ้าแสงอยู่ฝั่งนั้นเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งปะ
ได้ได้เดี๋ยวผมยืนอยู่ในซีทีเดี๋ยวผมดูแสงให้
แสงมาฝั่งไหนพี่
เฮ้ยเขาสตันเฮ้ยเขาแฟดเอสกาย
อุ้ย
ไปเลยซีเคีย
ไปเร็วไปเร็ว
เป๊ะปะ
ไปเร็วพี่
มีแค่คิวจอย
โอ้โห
Spike down. C.
เฮ้ยเขาไม่ทันแล้วอ่ะ
หนู
เขารู้แผนเรา
หนูเห็นศพพี่แบบ
ลงแล้วซ้ายใกล้
I got the spike.
เออ
Spike down. C. I've got your trail.
เฮ้ยเขาจะดันกลางเปล่า
ด้านนี้ด้านนี้
Blocking sight. Hawk out.
เฮ้ยน้องพี่ทำอะไร
One dead.
เฮ้ยเอาว่ะ
ขวาขวาขวาเอลิงต้น
No charges left.
ซีนี่
ไปพี่บาสเขาไม่รู้เขาไม่รู้พี่บาสเฮ้ยเราชนะได้ป่ะเอไปกดไปเอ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 พี่บาสพี่ไปวิ่งไปเอวิ่งเลย
พี่อาร์ไปพี่อาร์ไป
บาส
มาแล้ว
ขอตัวขอตัวขอตัวเนี่ยเดี๋ยว
Get out of my way. One enemy remaining.
เอ็ดไปเลย
ไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้
อยู่กับพี่บาสอยู่กับพี่บาสแค่แล้วพี่บาส
เฟก
จริงเปล่า
เฟกจริงเปล่า
Last player standing.
ครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วครึ่งแล้วไม่เฟกแล้ว
สอง
เออเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ย114 114
Back site B ตัวหนึ่งพี่
บ้านหนีไปพี่ไป
โอ้
เจ็ดโลเจ็ดโลอุ้ยเอาอะโลแล้วก็เอาอ้าวกูตายเฉย
Spike down A.
เลยซ้ายขวาเลย
โอ้โหคอมเบเตอร์
บอมไหนว่างนะ
ไม่มีพี่
เดิน
เนี่ยน่าจะสาม
อะไรหนู เย็น
เอาไปเลย
เฮ้ยเย็น เย็นมาว่ะ
เดินฝ่าเลย
One enemy remaining.
A link A link A link A link
Last player
เฮ้ย
standing.
70 70พี่ โอ้โห
รู้มันมาแต่แบบ
เขาเหยียบย่ำ
เล็งเมาส์ไว้แล้วอ่ะโอ้
เออเขา snipe เขา snipe เขาก็ไม่ได้โหดหรอกนะว่านะ
อย่าให้เจอใน rank นะ แต่ไม่เจอกันหรอกเพราะว่า
เขาไม่โหดหรอก
เฮ้ยลากแม่งเลยปะล่ะไปเลย
ไปป๊อปเจอกันโชคดี
เหี้ยหาไม่เจอ
เฮ้ย
อุ้ยเอา
โดน
เฮ้ย
Spike down. C.
เอ็ม
Give me those back.
โอ้ย winnable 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 ตลาดสองตัวตลาดสองตัวเลย
One enemy remaining.
Winnable 2-1ในป๊อป
นั่นไหนพี่
Player standing.
ในบอมในบอมเอาดิเอาดิเอาดิ
เขาอ่อนให้
เอ๊ะ
Last round before the switch.
อะไรอะไรอ่อนให้อะไรเราชนะ
แล้วเขาจะเสียดาย win นี้เว้ยเขาจะแพ้
ใครสุดสีหน่อยอะ
มาอยู่นี่ทำไมเนี่ยป๊อปโอ้โหไปไกลเลยพี่โหลเขาไม่ให้อยู่ตรงนี้เขาอยู่ซีนี่กักตัวอยู่พี่โหลอ่ะ
กักตัว อุ้ยเขายังไม่วางเลยอ่ะ วางแล้วครับ
เดี๋ยวพี่บาสเอาให้พี่บาสเอาให้
Spike planted.
เอา snipe บาส
เขา snipe เอาใหญ่
ไปสามติ๊ก
อยู่ชัวร์ shorty แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียไม่ได้อยู่มุมด้วย
Last player standing.
เอ้ ย
เอาละครับ
เอ้ยเอ้ย
ไม่รอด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  ไม่รอดไม่รอด
Match point.
Don't sit down.
โอ้โหตาสุดท้ายก็ยังไม่มีปืนดีๆให้เล่น
เขาไม่อ่อน
เฮ้ยพี่ได้จับ Vandal มาไงเกมเนี้ย
ซีพี่ซี
สวัสดีครับ
Blocking sight.
ไม่มีคนอยู่ซีเขาซี
No no เออ report report
Last player
โอ้
เออ
แล้วแพ้แผนแล้วแพ้แผน
ให้เราแพ้แผนพี่กับแพ้ snipe เพราะ snipe